สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมเจเจบอนไซมุกดาหารนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาก็นานแล้วนะครับเพราะว่า งานเยอะครับช่วงนี้นะครับ งานทำนานะครับทำสวนด้วยนะครับ ทั้งสวนอ้อยแล้วก็ไร่ข้าวโพดนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำต้นนี้นะครับกิ่งนี้นะครับผม หมากมั่งคั่งนะครับที่ลงดินไว้นานแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาไปไกลแล้วนะครับกลัว ก็จะเสียทรงนะครับผม ซึ่งต้นนี้ แรกๆผมได้มาเนี่ยจะเป็นต้นตรงเลยนะครับ ตรงดิ่งดิ่งเลยนะครับ40เอ้ย90องศาเลยนะครับผมต้นนี้นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาตัด ครับตัดทดตัดอะไรครับ ตัดกิ่ง ทดกิ่งเข้าไปนะครับ อาจจะขุดขึ้นเร็วๆนี้นะครับต้นนี้นะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็จะตัดต้นนี้ก่อนเลยนะครับผม ต้นหมากมั่งคั่งนี่ ก็ดีคือ ขุดหน้าไหนก็ได้นะครับ ขุดหน้าไหนก็ได้เราดูแลง่ายครับโตไวนะครับผม แถวบ้านผมโตไวนะครับ ผิวพรรณก็ละเอียดครับผมน่าเล่นครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ ว่าจะไม่เอานะครับแต่ว่าตัดทดเขาไว้ก่อนครับ เผื่ออนาคตอาจจะ เล่นได้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ร้อนอบอ้าวนะครับผม มันฝนจะตกครับช่วงนี้ นี่นะครับรายละเอียด ตรงนี้จะเป็น โคนเก่าของเขานะครับขึ้นมา ตรงเลยนะครับผม ตรง 90 องศาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งย่อยเขานะครับผม ทำการตัดออกครับ ก็จะขุดขึ้น ใส่กระมังเร็วๆนี้นะครับต้นนี้ ยังไม่มีเวลาก็เลย ตัดตัวนี้ไปก่อนครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้ โคนสวยนะครับต้นนี้รากสวยครับผม รากรอบครับ แต่ต้นนี้ยัง ไม่ได้ขุดนะครับ ไม่ได้ขุดไว้อะไรครับ แต่รับประกันเลยครับว่าต้นนี้สวยแน่ๆครับสวยแน่นอนครับ และต้นนี้ว่าจะตัดออกนะครับผม ต้นที่มันโดๆขึ้นมานี่นะครับ ถ้าไม่ตัดก็ได้นะครับต้นนี้ถ้าเราเอาไว้อีกนานๆนะครับ จะทำให้โคนตรงนี้เขาพายออกอีกนะครับผม เราให้มันขึ้นไปเลยครับต้นนี้ เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้โคนเขาพายออกมานะครับเป็นเต้าออกมานะครับ แล้วเราค่อยตัดออกก็ไม่เป็นไรก็ไม่สายนะครับตัดออก มันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับผม ครับ แล้วต้นนี้ก็ เอาไม่อยู่แล้วครับต้นนี้เป็นต้นกลางนะครับผมไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ ติดลูกแล้วนะครับเอามา ไว้ตั้งนานเหมือนกันครับต้นนี้ เป็นไซส์ใหญ่ครับผม ติดลูก ลูกก็ดกอยู่นะครับ ลูก ของเขานะครับ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นลูกเขานะครับ นี่นะครับจะเป็นลูกของหมากเล็กหมากน้อยนะครับ นี่นะครับ ลูกของหมากมั่งคั่งนะครับผม เอาไปใส่ถุงนี่ ติดนะครับผม เอาไปใส่ถุงใส่อะไรย้อนแสง เป็นพวงแบบนี้เลยนะครับลูกเขา ปลูกง่ายนะครับ ผมเอามาฝัง ลงดินนี่ก็นานพอสมควรครับ จนเขามีลูกแล้วนะครับ ทรงก็พังหมดแล้ว <laughs> นี่นะครับ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ ตอนแรกก็ เป็นทรงสูงแล้วนะครับ ต้นใหญ่นะครับ แต่พิจารณาดูแล้วว่าจะ ตัดทดลงมาครับทำใหม่นะครับผม ทำใหม่ให้เขาขึ้นใหม่นะครับ ไม่เช่นนั้นก็ คงเอาไม่ไหวนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้น ที่ผม ยังไม่ได้คัดนะครับผม ป่ารากเดียวนะครับสวนปฏิพัฒน์นะครับ เดี๋ยววันว่างๆผมจะทำคลิปอยู่ครับ ทำคลิป เลือกต้นอยู่นะครับ เป็นป่ารากเดียวนะครับรากเขาใหญ่มากนะครับ จะมีคลิปที่ไปขุดอยู่นะครับ ท่านใดที่ ดูที่ ติดตามคลิป แรกๆเลยนะครับผม จะเป็นช่วงนั้นจะเป็นคลิปขุดนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรก็จะมา อัปเดตทำคลิปให้ดูใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่ท่านที่ ดูมา นานแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ